สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผม วันที่9ครับผมเนาะวันที่ 9 กรกฎาคม 2566ครับผม มาแล้วครับผม เลขวิ่งนครปฐม เพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ได้มาแล้วครับผม แฟนคลับทางช่องถามมาหลายมากครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว ให้หนึ่งมาครับ ให้หนึ่งมาเม็ดเดียวครับ เข้าที่16ล่างครับ เข้าที่16ล่างครับ นี่ครับผม เลขวิ่งนครปฐมมาแล้วครับ <coughs> วันนี้วันที่9แล้วเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับผม อาทิตย์หนึ่งเลขก็ออกแล้วครับผมเนาะ เลขออกวันอาทิตย์ที่16ครับ งวดนี้ครับ ขอฝาก FC ทางช่องนะครับผมเนาะของดีของปู40ครับผมพญาเล็บคุดครับ เป็นไม้มงคลหายากครับผม พกติดตัวไว้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะ ทุกองค์ผ่านการปลุกเสกโดยปู่40ครับ ถ้าบูชาไปแล้วครับผม ผมจะนำไล่ซื้อไปให้ปู่40เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์หน้าจอ ให้ FC ทางช่องครับผม ไม่ต้องโทรมานะครับ ถ้าโทรมาก็ไม่รับครับผม เพราะว่าคนโทรมาหลายครับผมเนาะ ทักไลน์มาอย่างเดียวครับ นี่ครับ พร้อมคาถาบูชาครับผม นี่ครับ พร้อมคาถาบูชาครับ นี่ครับผม ถ้าใครสนใจก็จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาครับผมหรือว่าอยากว่างแนวทางในช่องผม ก็ส่งตัวเลขมาให้ดูก่อนสักงวด2งวดก่อนครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะเป็นคนตัดสินใจเองครับว่าจะลงให้บอหรือว่าบอลงให้ครับผม ถ้าเข้าจริงจะลงให้แน่นอนครับผมเนาะกับประมาณนี้ครับผม นี่ครับ โชคลาภเข้าทุกทางครับค้าขาดีครับผมเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ นี่ครับผมบูชามาหรือว่าครับผมเนาะ บูชามาหรือว่า ส่งรายชื่อมาผ่านผมครับผม ส่งรายชื่อครับผมเนาะตอนนี้ครับผมผมกำลังรวบรวมรายชื่อครับผมเนาะไปให้ปู40เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ FC ทางช่องครับผมนี่ครับ ถ้าใครไม่บูชาครับผมเนาะก็แล้วแต่จะให้ปู่ครับผม ส่งชื่อนามสกุลครับผมวันเดือนปีเกิด เดี๋ยวผมจะนำรายชื่อไปให้ปู่40เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ FC ทางช่องครับ ตามนี้ครับผมเนาะ มาแล้วครับผมมื้อนี้ครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ กันเหลือของนี่ครับพี่แดง แล้วก็พี่หนึ่งคาแคร์ครับผมเนาะกับพี่แดงนครสวรรค์ครับเขา05ครับ เหลือเลขวิ่งสงขลาครับผมยังไม่ได้ครับผมเนาะ เลขวิ่งสงขลาครับผมเพิ่นโทรมาครับผมเพิ่นว่า เพิ่นจะให้วันที่12ครับผมเนาะอีกประมาณ3มื้อครับผมเลขวิ่งสงขลารอก่อนครับผมเนาะรอบนี้เลขวิ่งสงขลา มาหลังเพิ่นตรงนี้ครับผมเนาะมาหลังมูครับผม แล้วก็ สำหรับคนที่รอนี่ครับผมนี่รอ แม่ใจดีจากกทมครับผมเนาะสายด่วนครับผมสายด่วนตอนบ่ายครับรอก่อนนะครับ เพราะว่า เลข ชุดนี้ครับผมเนาะของแม่ใจดี สายด่วนตอนบ่ายจากกทมครับผม แม่เพิ่นว่า ต้องบ่ายโมงขึ้นไปครับผมเนาะเขาจะได้ครับผมหรือว่าจังใดกะ รอติดตามเมืองครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องก็ถามมาหลายเพราะว่าบางคนก็ว่า พหัสถ้าบ่ายโมงบ่ายสองนะทางบ้านพี่ซื้อไม่ได้ครับผมเนาะ ก็บ่เปียงครับผมเผื่อว่ามีบางคนซื้อได้ครับผมเนาะ เผื่อว่ามีบางคนซื้อได้ลงไปก็ ดีกว่าไม่ลงครับผมเนาะ นี่ครับ ของพ่อย่าครับผมของพ่อยาวันนี้ฟัน1เม็ดเดียวครับ จับคู่ให้ตามนี้ครับผมเนาะ แล้วก็ของพี่ตายครับผมของพี่ตายอรับแลครับชุด3ตัวตรงครับแคปหน้าจอครับผม ลงคลิปไปเมื่อวานนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่อง แล้วก็ของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ ลงคลิปไปเมื่อวานครับ งวดนี้ได้9กับ2จับคู่95 97 25 27ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับ เลขวิ่งเชียงใหม่ครับ ล่าง9กับ7ครับ95 75 93 73ครับ แล้วก็ของปานีครับผมเนาะของปานีครับ56 89 23ครับ56 89 23ครับงวดที่แล้วเข้า3ตัวครับ605ครับ นี่ครับ จับเองครับผมเนาะจับคู่เองครับ แล้วก็ของลูกสาวปู่38ครับลูกสาวปู่38งวดนี้6กับ5ครับงวดนี้6กับ5ครับ นี่ครับผม ถ้าใครรอเจ้าไหนบ้างหรือว่าใครที่รับชมอยู่ที่ไหนบ้างครับผมเนาะอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างก็ ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ งวดนี้ครับผมมาแล้วครับผม เลขวิ่งนครปฐมมาแล้วเด้อ FC ทางช่อง เลขวิ่งนครปฐมมาแล้ววันนี้ครับ เพราะว่า FC ทางช่องก็ถามมาหลายครับผมเนาะ เลขวิ่งนครปฐมครับ งวดนี้ได้มาแล้ว นี่ครับงวดที่แล้วให้1มาครับเข้าที่16ล่างครับผมเนาะส่วนมากครับผมสังเกตเบิ้งครับ เลขวิ่งนครปฐมส่วนมากจะมาล่างหลายกว่าบนครับผมเนาะส่วนมากจะมาล่างมากกว่าบนครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับผม งวดนี้9เม็ดเดียวครับงวดนี้9เม็ดเดียวครับ นี่ครับผม งวดนี้9เม็ดเดียวครับ <coughs> นี่ครับ เจ้านี่ครับผมเนาะ เพิ่นวิ่งจริงครับ เพิ่นวิ่งบนล่างครับผมเนาะตัวละ100,000ครับผม นี่ครับ เลขวิ่งนครปฐมนี่ ของแท้ครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นให้เลขมาเพิ่นก็วิ่งเองความครับผม วิ่งเองตัวละแสนครับผมเพราะว่าผมคุยกับเพิ่นหลังไมค์ครับผมเนาะ นี่ครับผมเพิ่นว่าพี่วิ่งทุกงวดนะของพี่นะ งวดละแสนบนล่างก็200,000ครับผม นี่ครับ ให้ FC ทั้งช่อง แคปหน้าจอครับผมเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรครับผมเนาะให้เป็นแนวทางเพิ่นว่าครับผมให้เป็นแนวทางครับ เพราะว่าครับผมเลขอันเยอะมากครับผมเลขอันเยอะมากครับผม วิ่งเอาจะดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่าเลขวิ่งไม่อั้นครับเลขวิ่งไม่อั้นครับ นี่ครับ ถ้าใครรอเจ้าไหนบ้างครับผมเนาะช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ งวดนี้9เม็ดเดียวครับ วิ่งของแท้ครับผมเนาะ วิ่ง100,000บนล่างครับผมเพิ่นวิ่งของแท้เด้อ FC ทางช่อง เพราะว่าเจ้านี่ครับผมเนาะผมตามมา 2-3 ปีแล้วครับผมเจ้านี่ เลขวิ่งนครปฐมนี่ ประมาณตั้งแต่ พี่หน่อยอยู่ครับผมเนาะอาจารย์หน่อยอยู่นะครับผมเพิ่นให้ผมมาครับผมเนาะ หลังจากที่อาจารย์หน่อยเสียไปแล้วครับผม เพิ่นก็ติดต่อเลขวิ่งนครปฐมให้ผมนะครับผมเนาะ ติดต่อมาผมก็เลยจะนำมาลงคลิปให้ FC ทางช่องครับผมนี่ครับ เจ้านี้นะครับผมให้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วครับผมนี่ เลขวิ่งนครปฐมตั้งแต่อาจารย์ต่ายอยู่ไม่ใช่ตั้งแต่อาจารย์น้อยอยู่ครับผมเนาะนี่ครับ ของแท้ครับผม รับประกันได้ วิ่ง บนล่างครับผม บวกล่าง ครับผม 100,000ครับของแท้ครับผมนี่ครับ วิ่งบนล่าง100,000ครับ เพราะว่าครับผมเนาะเวลาเพิ่นถูกแม่ครับผมเพิ่นก็โอนเงินมาให้น้องคำแพงครับผมซื้อแพมเพิร์สครับผมเนาะนี่ครับ ก็ขอบคุณครับผมผู้ใหญ่ใจดีจาก นครปฐมด้วยนะครับที่โอนตังมาให้น้องคำแพงครับผมเนาะ ซื้อแพมเพิร์สครับผมนี่ครับ ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผม สำหรับคนที่รอเลขวิ่ง เลขวิ่งสงขลาครับผมด้วยของนี่ครับเลขวิ่งสงขลาย้ำครับผมเนาะวันที่12ครับเลขวิ่งสงขลาครับวันที่12ครับ อีก3มือครับผมเนาะวันนี้วันที่9แล้ว แล้วก็นี่ครับผมของพี่แดงครับผมนครสวรรค์ พรุ่งนี้นะครับเจ้านี้พรุ่งนี้ครับผม เพราะว่าเพิ่นนัดผมไว้ครับผมวันที่10ครับนัดผมไว้วันที่10ครับเจ้านี้ครับ พี่แดงนครสวรรค์ครับ ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม นี่ครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ